ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยสวัสดิ์หกร Channel ครับพี่น้อง มาคือเก่าครับอยู่อัน อี พี สองแล้วพี่น้องตอนนี้ อี พี สอง
อุ้ยไอ
พาเด็กน้อยเลาะบ้านครับเดี๋ยวมื้อนี้สิเลาะเบิดมื้อแล้วพี่น้องแต่ที่จริง
ไอเอาใหม่มาดิ
เล่นบอลเมื่อวานพี่น้องเจ็บขาว่าซั่น
เตะกันแท้
เตะกันแท้ เตะเตะบอลบ่เตะเตะคันแท้พี่น้องโอ้ยตาย คือเป็น มันมันหวนคือพ่อตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยนะพี่น้องเล่นแบบนี้ครับเล่นอยู่ทุ่งนาเล่นบอลอยู่ทุ่งนาสนามก็ค่อยดีนะครับ อันลูกบอลกับเป็นบวมๆอันเป็นอ่อนๆดอก <laughs> เตะก็เจ็บ เตะขาเตะหยังกันคือเด็กหน่อยอ่ะโอ้
มาเด้อ หักเด้อเด้อ
อมอนเก็บ
ไอเอามา เอาหันดิ
หนึ่งสอง เก็บ
เอาเก็บ ไอ้น้องไอ้เก็บนะ
เอานี่เดี๋ยวเอาหน่วยไงก่อน
อันนี้อยู่เป็นทีมงานตะขบทองครับ เบาซ้ำหน่อยน้องรักเฮา ทีมงานตะขบทองเบาซ้ำหน่อยอือเท่ขึ้นยัง
ได้แล้วครับไปได้แล้ว
อืม
เอาอุ้ย
แล้ว
ไหนเบิ้งเบิ้ง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เออเนี่ยเนี่ยเป็นเสียบด้วยพี่น้อง
เอา
พอละมันสิเหลือแล้วปะเอาลงมาอ่ะ คิวลงมา ไอ้กล้าลงมา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อ
ยังบ้า
เอาลงไปเลยครับ
ฝากติดตามช่องเลยนะอ่ะฝากติดตามช่องเลย
เอาติดตามช่อง
เออฝากติด
เออฝากติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ครับ
ไอไอบอกดีกว่าไหนก็แย่
นั่นบอกดีๆเป็นหยัง
ไอไอบอกนายผมซื้อสอง
อุ้ยน้องม่อนน้องม่อน
เออ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นน้ำที่ค่อยไว้ให้งัวนะครับ พาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำเพิ่น <laughs>
อุ้ยเนาะ
หลังจากนี้ก็สิพาเด็กหน่อยไปเบิ่งเขาอันไถนานี่ครับไปปั่นนา มันลงมาแล้วตอนนี้จิ๋วลงมาแล้วไปลงเล่นน้ำเขาหยังอุ้ย
ลากขาขามันแตก
ขาแตกไปท่าโลชั่นพูน
ครับล้างเรียบร้อย
มันบ่มาตรฐาน
เรียบร้อยไปเฮา ไป สู่การรีวิวกินบักสีดากันไป
ครับสุกๆครับ
ผู้สาวซื้อสวกว่าสัน <laughs> อยู่บ้านซื้อสวกอุ้ยสั่งว่าแท้
สายยางมัน
สายญาตินะปกติเขาซื้อหยัง
คือแก้ม
แก้บ
แก้ม
ซ้ำว่าแก๊ส
แก้ม
แก้มอืมเออแก้มซื้อเป็นอันแต่หักอยู่อันว่าสวบว่าสัน
อืม
จังไดจังเอิญ มันว่าสวบ มักกิน ของแบบสวบสาบจังซี่บ่
บอก เห็นเขาเอ่ยก็เอ่ยตามเนี่ย
สวบ <laughs> โอ้ยบอกคือ
น้องมันคือสัว
อ่ะ ออกออกเล็กหน่อยมีมอไซค์มา
น้องมันมักกินสัว
ระวังระวังม่อนออกม่อนออก จะไปเอาเสือกกันรถเขาเด้อ
ไอ้ไอ้ เอาปะแล้วก็พระ พวกนายที่ที่เขายิ่งเขา
เอาอะสุกัดเอาอะดาวอะดาวอะ
บ้านนอกนั้น ยิ่งเขาบ้านนอก
ดาวอะ
อืมจะไปบอกแบบนั้น
จะเขายิ่งเขาบ้านนอก
เนาะหมอเอาสุกัดเล่นนักเลง
นั่น เฮ้ย
เฮ้ยบางเขาได้อย่างเดียวเลย
โอ้ย <laughs> นี่ เป็นหยังกินกันเนาะทางพุ่นก็ได้ เออไปใส่หมวกก่อนม่อนไปใส่หมวกก่อนไป
มาครับสุดๆครับ
ลำงัวนะครับลำงัว
เอาเสือกไปให้เขา ตัวไปให้หยัง
ไปเท่านี้แหละ
เอาฐานแน่ฐาฐาก้อนฐานน้องม่อนก่อนเอาฐานน้องม่อนก่อน
อ่ะรีวิวหมาเนี่ย
โอ้โอ้บักไงโอ้ยเอาสงกรานต์นี่ขี้ดื้อดีว่ะ
อันน่ะ
ซื้อใหญ่ซื้อนาคเอารีวิวรีวิว โอ้หมาตัวใหญ่พี่น้องโอ้ยดูอะใหญ่กว่าบักสงกรานต์อีก เออเอาไปเอาไปรีวิวกินบักสมสม อันนี้กันครับ
สม
สม
สมสม
ซีดา
เออ
อืม มื้อนี้มีรถอันไปเบิ่งรถไถปั่นหน้าน้ำนะครับมีโอ้ยขาเจ้าของก็บ่ค่อยดี เฮ้ยบ่น่าเลยว่ะ
มือนี้ใจวันวะ
โอ้ยเตะได้ยังไง ให้พักก่อนตี
เป็นผู้รักษาประตู
อันนี้อีกจักมือแล้วจังสิหายนี่คือว่า
สามมือสามสี่มือสาม
ว่าไทยยังมองแล้ว
โอ้ท่าแล้ว
สามสาม
ถ้าทุกเวลา
สามสามแน่นอนสามสามสามมือ
โอ้ยบ่ต่ำกว่าสี่ห้ามือพุ่นละ
นี่ มามาอ้วนก็ยังมาตามอยู่
บ่ มันติดใจแล้วมันติดขนาดอาขาวยังมาเนาะอาขาวบ่ค่อยถือกับไผก็ยังมาเนาะ
อะไร
โอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ไปไหนครับ ไปไหน
มันบ่ค่อยถือกับไผมันก็มา
เต้น
มาสิมานอนเนื่อนหนูตี
มันก็อยากเป็นดาราคือกันนี่มันอยากเข้ามันอยากเข้าซ่องคือกันนี่
มาสินอนใต้ตาราง มาสิมันมักมันมักนอนใต้เตียงหนู
อืม นั่นนั่นเข้าซ่องเอ้าเอิ้นมันไป
ไป ไปไหนไป
นาคมา นาคทอง
มามาหนักหนักหนัก
เอาจานมาหนึ่ง
ครับกับบังยมครับ บักยม
เออบักยมหวาน
ดูครับ
มึงมึงมึงหลายเลยนี่
ดูครับเต็มต้นเลยครับเต็มต้นเต็มต้น
อืมนี่บักบักยมหวานนี่พี่น้องของพ่อใหญ่ลาวเด้นี่
เออแม่
ไปเอาของเขามากินซื้อไปได้ได้ ของเขาปลูกไว้
แล้วเอาไปเก็บต้นด้วยนึงเออ
เออ
นี่มีไงอ่ะ
โอ้ทีมงานนี่ยังแบบนั้นโอ้ยบ่แม่นลักเขาไปขายแล้วบ่นั่นน่ะ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
อาลาเลย
ไปอัดลาดเลยครับพี่น้อง อ่ะแต่นี่เข้ามาตั้งอันนั้นเอาก็เอาถังน้ำออก
คุณชูเช่นกินครับ
เอาถ้วยใหญ่เอ่อจานใหญ่ใบใหญ่กันเป็นหยัง
โอ้ย
แล้วก็เอาอันใส่ถ้วยนะ เอาจานมาใส่บักซีดาน้ำ เออล้างมาดีๆ
แบบมีเหลี่ยมแรก
เออให้มันคือๆแม่
ต้นนี้เดี๋ยว
ช่องมาตรฐานนี่นะ
ก็ก็ได้ได้ได้ไอ้
นี่วะ
ได้เออมา
ได้ ได้สั่นแล้ว
เอาเทใส่ นี่
เต็มเอามี
เอาเพื่อไว้ก่อนก็ได้อย่าเหมือด เอาหมดเลยก็ได้เอาหมดเลย มาเอาเก้าอี้มา ให้ได้นั่ง
หลังโสมอยู่
นะครับ เอาอันนี้เอามาใส่ เอามาใส่คือคือก่อนสิเปิดฉาก จดจัดฟาดบึ้ม
ม้วนม้วนม้วนเปิดฉากเนาะมึงนี่นั้น
อืม
เขาสีอันนี้เปิดสนามเปิดสนาม
โอ้ ต้องพาบ่ต้องพาบ่หรือว่าสิกินเป็นหน่วยเลย
อืมเดี๋ยวแน่เนี่ยเป็นอย่าง
กินเป็นหน่วย
ขยับดีๆเออเออจัดไปน้องไอ้จัดไป อันนี้บ่าวติจองไว้สองหน่วยก่อนเดี๋ยวหมด
ไม่ไม่
เอา
ผมขอจองอย่างเด้อกระป๋อง จะอัดจัด
เดี๋ยวไอ้บ่าวนั่งในนี้นะบ่าวเจ็บขา จับไปอีกโจไอ้ไอ้เจียว เอาอันนั้นขยับอันนี้
โอ้ดีมันยังโอ้มันนี่มันเล็ก
นั่นแล้วพี่น้อง
ครับ
พร้อมหรือยังเบิ้งเบิ้งเบิ้งเออ
สุกสวก
เอาว่างว่าง ว่างอ่ะจัดเลย
อ่ะ
กิน
ไม่ไงพี่จิ๋ว
เอ้ยหน่วยใหญ่เลยว่ะ
อร่อย เลยสุกสวกครับพี่น้อง
ไปแซ่บบ่
นี่
อืมแซ่บ
โว้ยมันจิ้มยังสั่นเลยนะโอ้ยปัดโซ อืมเข้าท่าเข้าท่า เนาะแสงมันไม่ได้ เอาอย่างนี้เราท่าน อ่า
อืมไอ้นั่งนั่งนั่ง
เออแมนแมนแสงได้แล้ว
แม่งของ นี่บ่ค่อยไป
สุกสวกเลย
หมวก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 บ่ได้หมวกมอน อืมกินกิน
สีอีสานครับ
อืมบ่ธรรมดาเนาะ อืมของงาน แต่ได้บรรยากาศได้พี่น้อง อืมอันไหน อันไหนน้องไอ้
แซ่บครับ
กินมึงดูเอากินกินกิน
กรอบนอกนุ่มใน
อ่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ใส่แจว จัดไปเลยมันมีมีดบ่ฮะ
จัดบ่ได้ข่อยจัดบ่ได้
นี่ยัง
ไม่ไม่สดๆเดี๋ยวไม่ไม่
แข็ง
แข็ง
สด
เออ
แข็งก็เอาไม้ตัว จั่ว
แถวแถวมึงยำบ่
ๆเบิ่งครับพี่น้อง
หน้าตาได้หน้าตาได้
อืม สดๆครับพี่น้อง
<laughs> สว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  อืม อืม อันไหนน้องไอ้ เฮ้อเฮ้อเนาะเฮ้อ อันไหนแจวผ่านบ่
ครับ
เผ็ดบ่
เผ็ดหน่อยนึง
เผ็ดหน่อยนึง อืม อืม
ไปเฮ็ดมา
การกินด้วยสุกเลยอ่ะข้างหลัง
ไปเฮ็ดมานี่
ข้างนี้เนาะเผ็ดป่ะ
เป็นเพชรจัง เป็นตรงไปอยู่
เบิ้งขาแต่ละคนนะครับ
กาผมขาวเลยครับกาผมขาว
ขอสนับสนุนโลชั่นมาแน่เด้อครับบ่ได้อยู่ทางไกล
เอาเด้อ
เฮ้อ ช่วงนี้กันใจอยากโฆษณาโฆษณา เอามาเรื่อยๆครับ เปิดรับโฆษณาครับ หัว เพื่อได้บ่อน
เดินทางปลอดภัยเด้อ
แม่น
จะแปะ
อ๋อ
จะไปขายหมู
อืม
โอ
มัน
้
มันจะเท่ามัน
เอาเลยเอาเลยจิ้มเลย
เนอะ
เออ
เอามันกินเบิ้ง
เอาสกซัว
เออเอ้ยแข็ง
เว้ยเสกิเสกิหมูไง เออ
จ้าว
แจ๋ว
แบกขี้ฝอยไหม
อืม มึงได้กะ กินมั้ง
โอ้แซ่บหลาย
เอาไป นั่น เฮ็ดไปละนี่ เป็นยังไงครับคลิปที่ลงไปเมื่อวานเนี่ยได้เบิ่งหรือยัง
เบอร์ครับ
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจัดอีก เดี๋ยวอัพอีกสักหน่อย
เขาก่อนเขาหอดขั้น ผู้ที่ต่ำต้องจัดเลย
อืมอืมข้างห้องเอาขอขอแม่
ซอยจุซอยจุ
ให้พ่อแม่พี่น้องติดตามหลายๆขอแม่ ไม่ใช่เห็นมันน้องละ
เขามาติดตามกันหลายๆครับเขามาติดตามกันหลายๆเด้อ
น้องๆทุกมือเลย อืม เอา คลิปนี้ฮอดสิบนาทีแล้วขออนุญาตปิดคลิปนี้ อี พี สอง ไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าติดตาม อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้าต่อๆไปมื้อนี้ สิพาน้องๆไปเฮ็ดภารกิจอีหยังแหน่นะครับสิพาไปเที่ยวบ้านน้องหลักครับแต่ละจุดว่าบ้านน้องหลักมีหยังแหน่ นะ ให้น้องๆพาเอาบ๊ายบายสำหรับ
เอาครับ
อี พีสอง
เอาครับครับ
ไอ้
กดไลค์กด
อ่า
ไอ้ไอ้
แชร์แน่เด้อ
ฝากซ่องเขาเนี่ย
ฝากฝากซ่องกัน
ฝากช่องชัยสุวรรณากรด้วยครับเขา
เออ
อ่า
มาติดตามกันหลายๆนะครับ
อ่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อืมเออ เออแม่น
เอาบ๊ายบาย
เอาไว้ครับเอาไว้ครับบายครับ
อืม